โอเค เอ้ย จะรีทำไมวะ นี่คือสิ่งที่ผมได้จากการโกงเกม ติดอันดับ ยี่สิบเก้า ใน ห้าสิบ เว้ย อันนี้เรื่องจริงนะ เอ้ย ใครดันวะ อันนี้อันดับ ยี่สิบเก้า อันนี้ตัวผมนี่นี่นี่ เห็นไหม ดูชื่อด้านล่างอะ ที่มันมีเครื่องหมายแอด ติดอันดับ ยี่สิบเก้า แต่สิ่งที่ผมจะทำในวันนี้ เอ้ย อย่ากวนดิ ก็คือการกำจัดถั่วเขียว ทั้งหมดในเซิร์ฟ กำจัดมันไปเรื่อยๆนี่แหละ มาดูกันว่าจะทำได้ไหม เริ่มจากคนแรก มันจะตายแล้ว ถั่วเขียวผมฆ่าหมด ผมฆ่าถั่วเขียวทั้งหมด ถั่วเขียวคนนี้กำจัดยากจังแฮะ สูงแค่ไหนผมก็จับหมด รายต่อไป ดูมึงอันนี้ ผมตามลงไปกำจัดต่อ กำจัดหมดไม่ปานีอะไร สูงแค่ไหนเองก็ต้องโดนกำจัด สูงขนาดนี้ก็ไม่รอด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะดราม่าก็ดราม่าไปเลย จงเข้าร่วมทีมกำจัดถั่วเขียว จงเข้าร่วมทีมกำจัดถั่วเขียวเพื่อกำจัดถั่วเขียวทั้งหมดในเกม Roblox เออ มันจะทั้งหมดได้ไงวะ ทีมเราน่าจะมีน้อยว่ะ แต่ยังไงก็เถอะ คนดู คนดูก็เข้าร่วมทีมถั่วเขียวนะฮะ คนที่ดูตอนนี้ โอ้ ไงเพื่อน เตรียมตัวเหมือนถั่วเขียวคนก่อนเลย อ้าว มึงนึกว่ามึงอยู่ตำแหน่งสูงกว่ากูอ่ะ มึงมาเหยียบรูปปั้นหัวกู ได้นะ ได้นะ มึงมาเหยียบอะไร หัวกู อ้าว กูยิงตัวเองด้วย อะไรวะ ไม่เป็นไรผมเป็นหน่วยสไนเปอร์ ตายไปดิ ไอ้ถั่วเขียว มาดิ ทำไมมันไม่โดนวะ ก็เสียแม่งข้ามไปฝั่งนั้นไม่ได้ด้วย เมื่อกี้ใครเหยียบย่ำหัวกู ตอนนี้ยังเหลือถั่วเขียวหนึ่งตัว มาดิ มาดิ มาชกต่อยกันก่อน อะไรวะ เจ้าแคนดี้บอสอะ แกรู้ไหมมันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือแกตาย มานี่จะหนีไปไหน เอ้ามันโชคหายไปอ่ะ กำจัดถั่วเขียวให้หมด ใครเข้ามาไม่เกี่ยวนะ เข้ามาตายเองนะ วายไม่ตกเว้ย ฝากคลิปนี้ไปไปให้ถึงเจนเดียวด้วย เดี๋ยวสักพักผมก็ฟาร์มเงินได้ต่อแล้วเนี่ย ไออันเล็กถั่วเขียว ตายแน่